อีสานสไตล์ channel เฮามาเบิ่งครูสกายกินข้าวครับ
กินเขาซื้อกับให้คนเนาะฟุกก็มันหิวให้ยังไงล่ะ
กินข้าวไอ้
หิวเลยเด้อ
<laughs> กินข้าวใหญ่หายเว้ย เป็นตาแซ่บเด้เนาะ
หอมหอม
ได้หยังกินครับได้หยังกิน ได้หยังกินครับ
หัวใจหัวใจนี่มะเขือ น้ำเจียว
ได้แก้ว
อืม
แซ่บบ่นี่
ก็มันหิวอ่ะ นี่เหรอ อืมแจ่ว
โอ้กัดนิ้วเด้อ
มันลงมามันอย่างมันอย่าง
เฮ้อ
หิวของ
บ่ยังเนาะวันนี้เนาะ บ่ยังเนี่ยอ้าย
เรื่องมากมันก็อยากแม่มันอย่างนี้ก่อน คุยแล้ว
ขณะนี้เวลาตีสี่นะครับ
เอาละเอาละ
อ้ำ มีหยังกินแน่ไอ้
เขือ
มะเขือกินมะเขือกับข้าว
แกง แกง
มะแตงก็กินกับข้าว เนี่ย เจ้านี่นี่
เจ้าขวดเนาะ
เอาว่าเป็นว่าเอาเขาจำว่าแม่นติ
งงเลย
อ๋อ
อืม
เขือจำเว้ย
อย่างนั้น
อ๋อกลับกลับเขามีหยังแน่นี่ มีหยังแน่นี่ อันนี้หยังเนี่ย
ตับ
ตับมีหยังอีก
ไข่หลัง
เสียงกี้เห็นบ่
เส้นกี่หมกแตงเจ้า
แตง แก้วแก้วก็สิเบิดแล้วโอ้แก้ว
ข้าวเหนียว
มาทาน ในคำคำเขาซำแน่
คำตาสวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงคำเขาไหมเนี่ย โอ้โอ้เอาเทียทีนี่ เห็นแล้วเอา เอาเทียทีนี่
ช่วยกินสามสามคำอิ่มน้องเลย จะไปกินตนมันนั่น
โอ้ย กินคำใหญ่ปะนี่พอเถาว่าบาปะนี่
สามคำอิ่มเขาจะไปกินตนพอเท่าสิสั่ง
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเอามา ลุย
งง
<laughs> เขาเพื่อน <laughs> กลับกลับตามมาเนี่ยกลับตามมาเนี่ย
บอกแกง
คันคัน คันพอเถามาคุยเขาต้องมักยังเนี่ยไอ้
มักบาย
มักบายพอเถามาคุยลูกเคยมักบายบ่
เคยมักบาย
เห็นเห็นเบิ่งเห็นเห็นเบิ่งกันนะ ลูกเคยมักบาย
มะเขือ
เผ็ดบ่
ผสมน้ำเปล่าเลย
<laughs> โอ้ยลงคอมันปลาเลยลูกเคยมาลูกเคยมายังก็
เคยมักบาย
เนี่ยเพื่อนเฮงเนี่ยเนี่ย
อืม
เซ่
ลูกเคยไม่เห็นเสียง
ใบคำเขาเนี่ย
อืม บาย
พอถอมาคุยกันว่า
เอามาคุยคำนี้ ไม่เห็นเสีย
เอาอย่างเซ่
เนื้อใส่
เซ่อะไรบ่
ใส่หลายเลยเจียวแห้งหน่อยนี่
เนี่ยเซ่อีก
เนื้อเนื้อให้เนื้อ
โอ้จัดไป
เนี่ย เนี่ย
เฮ็ดเซียนบ่เท่าวันนี้
นี่สิอันนี้ เมื่อคืนนี่ตามคนเนี่ยลูกเคย พอเราได้สร้างลูกเคยเบิกกัน
<laughs> จัดไป
คุย
จัดไป
นี่โมมเลยนี่
โอ้ อย่าว่าอย่าว่าจะสามคำสองคำผมอิ่มแทนไอ้แล้วตอนนี้ เออจัดไป <laughs> เอาน้ำบ่ เอาน้ำบ่ไอ้
เจ้า
อิ่มบ่เนี่ย
หนับบ่เลย
<laughs> ไปเกาะ
หนับบ่เลย
โอ้ยังไม่ได้
เจ้าเจ้า หาข้อมูล
แซ่บ
บอกว่าเลย
สมีละไอ้สมีละเฮา
โอ้ยแล้วใครยังหรอกลูก